สวัสดีครับ วันนี้ 9expert จะพาทุกท่านไปชมภาพบรรยากาศการอบรมหลักสูตร Power App for Business จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันได้เลยครับ
มาจากบริษัท Harley Davidson ที่ระยองค่ะ วันนี้มาอบรมหลักสูตร Power App ค่ะ เกี่ยวข้องกับการนำเสนอ มันจะมีแดชบอร์ดตรงหน้าไลน์อะค่ะ ก็จะต้องเป็นการสร้างเว็บไซต์ พวกคำนวณโชว์พวก ng rate แล้วก็การ run ของ production นะคะ นำข้อมูลที่ได้จากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ จะนำไปใช้ในการทำงานค่ะ จะเป็นการสร้างแอปพลิเคชันในการ ช่วยในการให้พนักงานทำงานได้ง่ายขึ้น อุปสรรคก็อาจจะมีในเรื่องของการต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอะค่ะ ในเรื่องของการที่เรียนมาในวันนี้ก็คือต้องไปทบทวนความรู้แล้วก็ศึกษาใน detail ที่ลึกขึ้นนะคะ ยังไม่เคยอบรมแบบไฮบริดค่ะ
ก็รู้สึกเหมือนแบบว่าเหมือนมีผู้เรียนที่แบบว่าเราไม่ได้เห็นหน้าค่าตาด้วยแล้วก็เหมือนแบบเป็นการถามตอบจากฝั่งออนไลน์มาด้วยอะไรประมาณนี้
เดินทางไม่ลำบากค่ะ
นั่ง BTS มาแล้วก็ลงสถานีมาเดินประมาณไม่ถึง5 นาทีก็ถึง
ก็ประทับใจ กับวิทยากรแล้วก็ผู้ช่วยทุกๆคนค่ะ ในเรื่องของสถานที่ก็เหมาะสมแล้วก็สะอาดเรียบร้อยดีค่ะ
จริงๆเท่าที่ได้อบรมมาหลายที่ก็ที่นี่ประทับใจในการบริการทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่ด้านหน้าที่มีการใส่ใจเกี่ยวกับพวก ผู้สมัครผู้เรียนอีกในการลงทะเบียนแล้วก็นึกเข้ามาก็แบบว่ามีของว่างมีอะไรที่แบบว่าช่วงที่ให้ของว่างครับก็มีเรื่อยๆตลอดนะครับ
ก็ฝากถึงคนที่สนใจในคอร์สเรียนนะคะ 9expert ก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ วิทยากรที่เชี่ยวชาญแล้วก็ผู้ช่วยที่ดีในการแนะนำค่ะ
หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน 9expert ด้วยนะครับ